ชื่อนราวันชื่อเล่นชื่ออีฟค่ะ อายุ สามสิบเก้า แล้ว อาชีพธุรกิจส่วนตัวค่ะ เมื่อก่อนก็ทำงานออฟฟิศก่อนที่จะทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยค่ะ เราก็จะนั่งอยู่หน้าคอมตั้งแต่แปดโมงเช้า
อืม
จนถึงห้าโมงเย็นหกโมงเย็น
ครับ
คือตรงลำไส้เนี่ยมันก็จะไม่ค่อยเป็นกล้ามเนื้อมันจะย่อยอาหารไม่ได้ เวลาเรากินน้ำพริกผักเอาแค่ผักอย่างเดียวไม่ต้องชิ้นหนาชิ้นใหญ่คือกินแบบไหนออกแบบนั้นเลย กินผักบุ้งก็ออกมาเป็นผักบุ้งเลย
เป็นเส้นของ
แล้วก็ท้องอืดแล้วก็กินตัว มันก็มาพร้อมกันเนาะพอเหมือน
อืม
สารพิษมันค้างอยู่ในร่างกายมันเอาออกไม่ได้กินตัวก็มา
แล้วการขับถ่ายทุกวันไหมครับ
ทุกวันแต่ว่ามันมันไม่เป็นก้อน ท้องอืดปวดท้องอยากเข้าห้องน้ำอยู่ทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะครับ
เชื่อว่าหลายๆคนก็เป็นเหมือนกัน
อื ม
ที่จริงเป็นคนกินน้ำเยอะ
ครับ
แต่ว่าเป็นคนผิวแห้ง ตามมาด้วยตีนกาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพออายุ
อืม
เยอะๆเริ่มเยอะๆกะมันก็มา ที่จริงเราก็เป็นเจ้าแม่อาหารเสริมอยู่ แต่ทีนี้พอเรามาเจอโปรเนี่ยค่ะ
อืม ตัวนี้
คือคนที่เออฉันเคยกินมาเยอะอะไรเงี้ย
อืม
อยากให้ลอง
อืม
สักคอร์สสักครั้ง คือกินเช้า
ครับ
หนึ่งทีแล้วก็ก่อนนอนอีกหนึ่งที ขอสิบวัน
อืม
คือกินเข้าไปแล้ว อันดับแรกเลย ผายลมมาก่อนเลย มีการย่อยข้างใน มีกรดมีลม มันผายลมออกมา มันจะสบายท้องเลย
อ๋อ
แล้วก็ช่วงแรกเนี่ย เราอาจจะรู้สึกเฮ้ยทำไมเราท้องเสีย แต่มันไม่ได้ปวดบิด แต่มันเหมือนข้างในมันสกปรกอะ
อืม
วันหนึ่งอาจจะถ่ายสามสี่ห้ารอบตั้งแต่เช้ายันเย็นเนี่ย
อืมๆ
แต่สิ่งที่มันตามมาคือกลิ่นตัวมันหาย เมื่อก่อนคือในนี้มันก็จะมีคอลลาเจนด้วยเนาะ
ใช่ๆ
ก็พอใกล้สี่สิบมันก็จะเหี่ยวเนาะ พอมันไม่มีคอลลาเจนอะแก้มมันจะตอบมันเหมือนแบบ แต่ว่าเรากินในนี้ไม่ใช่แก้มมันป่องออกมาเป็นซาลาเปาไม่ใช่นะ
ครับ
แต่มันเป็น V shape อะมันไม่ตอบอะ
อืม ที่ ที่ดูตอนนี้คือ ริ้วรอยที่หน้าผากไม่ ไม่ค่อยเห็นนะครับ
มันมันก็มีเป็นปกติแต่ว่ามันยอมรับได้แต่ก่อนหน้านี้มันมันยอมรับไม่ได้
แต่น้อยลง อืม ทานเพื่อดูแลเรื่องของรูปร่างด้วยไหมครับ?
คือจริงๆเราก็รู้ว่าเราเป็นคนผอมอยู่แล้ว แต่ว่าด้วยเสื้อผ้าอะไรที่เราชอบใส่อ่ะ
อืม
คือมันจะต้องมันจะต้องสลิมกิ้มอย่างเงี้ย
อื
เราก็
ม
กินข้าวตอนเย็นแค่สามคำ
อืม
แล้วก็หาผลไม้นู่นนี่อะไรอย่างอื่นกินแล้วเราก็กินอันนี้แทน นอนมันก็ไม่หิว
ครับ ที่คุณอีฟทานก็คือทานแทนอาหารในมื้อเช้ากับมื้อเย็น สองมื้อ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ได้ความกระชับ และไอ้ได้การขับถ่ายที่ดีด้วย
ที่จริงอะพูดแค่คำว่าสบายท้องเนี่ย มันเหมือน มันเหมือนธรรมดานะแต่ว่าถ้าคนที่ท้องอืดจริงๆอ่ะ
อืม
ขอแค่ขับถ่ายทุกวันแล้วมันสบายตัวสบายท้องเนี่ยมัน มันแค่นี้มันก็สุดยอดมากแล้ว พอถ่ายปกติปุ๊บมันเหมือนสารเคมีมันออกจากร่างกาย
อ๋อ
เอาเข้าแล้วมีการเอาออก
อ๋อ
แล้วก็ยังไม่พอคือพอเราเป็นออฟฟิศซินโดรมอย่างเงี้ย
ครับ
คือนอกจาก ลำไส้ไม่ทำงานแล้ว
ครับ
สายตาด้วย เราก็จะกินโป
อ๋อ ครับ
แล้วก็ใส่มินด้วย พอเราใช้สายตาเยอะ
อืม อืม
ถ้าเราไม่กินมินโฟกัสมันจะเบลอร์ มันเคยมีตอนที่
อืม
มินหมด เราไม่รู้ว่าอ๋อ เรามีปัญหาเรื่องนี้แต่พอมินหมดเราก็ไม่กิน พอไม่กินปุ๊บ เฮ้ยทำไมแบบว่าตัวหนังสือมัน
อ๋อไม่ชัด
จากปกติเราอ่านอย่างนี้
อืมอืม
เราอาจจะสี่สิบแล้วเราก็ต้องอ่านอย่างนี้ แล้วพอดูหน้าจอมันก็ มันล้าตา
อื
มันต้องโฟกัสมันเหนื่อยอ่ะ
ม แปลว่าตอนที่กินรู้สึกว่าใช้ชีวิตปกติ แต่พอของขาดปุ๊บ อาการมาเลย
ใช่ เรามองจอตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็นเนี่ย
เออ
พอเราเลิกจากที่ทำงานเราไปห้างสรรพสินค้า
ครับ
เรามองไปอย่างเงี้ย เราเวียนหัวเราจะอ้วกเราจะต้องมองแค่ปลายเท้าถ้าสมมุติคนที่มีงบนะจ๊ะ
โอ้โฮ
อยากแนะนำให้กินโปรทุกวันด้วย เพราะว่า อายุ สามสิบเก้า จะขึ้นหลักสี่แล้วอ่ะ เสียตังค์ไม่ว่า
อืม
แต่แบบให้เราสุขภาพดี